พอเราต้มเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำไปจิ้มด้านนี้ครับ
คุณหมูชีวาหลังจากขึ้นจากน้ำร้อน
ต้มเสร็จแล้วพอสุกปุ๊บเราเอามาโรยเกลือต่อเลยครับพี่
ทาเกลือเสร็จ
เราจิ้มต่อเลยครับ
ไปจิ้ม
อ่าเราจิ้มต่อเลยครับไม่ต้องลึกมากนะครับพี่เอาแค่หนังโดนไขมันก็พอเพราะว่าจิ้มลึกไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนเนื้อแล้วจากนั้นเราก็กรีดเลยอ่า
กีเด็กโอ้ยทำไมโหดร้ายแบบนี
หลังจากนั้นเราก้รีดเลยครับน้ำส้มสายชูเนี่ยจะละลายเจลาตินที่อยู่ใต้ผิวหนังทำให้ตัวหนังเนี่ยนิ่มขึ้นหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาลงถาดและนำเข้าไปอบครับ
ครับ โอ
อันนี้ร้อน้พอสมควรเลยครับจริงๆมันเป็นวิธีการทำอาหารแบบฝรั่งมัน
ครับ
slow cook ค่อยๆสุกขึ้นเรื่อยๆพออบได้ที่แล้วหนังก็จะออกมาเหลืองพอสุกแล้วจะเป็นแบบนี้สังเกตง่ายๆนะครับเวลาหมูกรอบจะได้ที่เพื่อจะเอาไปทอดเนี่ยหนังจะต้องเป็นสีเหลืองทองคาราเมลแบบนี้เลย
ครับ มาดูวิธีการทอด
เราใช้ไฟประมาณสองร้อยองศาในการทอดเราจะทอดให้ดูก่อน
ผมยืนตรงไหนดีเชฟ
เดี๋ยวพี่ก้องยืนตรงนี้ก็พอครับ
ผมไปอยู่ข้างหลังเชฟแล้วกันเอาแบบไม่โดนขานะ
อยู่อยู่อยู่ตรงนู้นดีกว่าอยู่ข้างหลังผมนะอยู่ข้างหลังผม
อ่ะอยู่ข้างหลังเชฟนะไงต่อ
ค่อยๆราดเลยครับ
ขอมีส่วนในการราดได้ไหม
ลองไหมครับพี่
เอาดิ
ราดไปช้าๆเบาๆของหมูกรอบ Never Die มีข้อดีข้อหนึ่งที่คนไม่รู้
คือ
น้ำมันไม่กระเด็นครับเพราะเราทำให้มันแห้งมาแล้วทอดมาน้ำมันไม่มีกระเด็นเลย
คุณอาร์ต
เห็นไหมทอดยังไงก็หนังฟูเห็นไหมครับ
คุณอาร์ตคุณชายหมูกรอบ
นี่เห็นไหมครับขนาดพี่ก้องราดเนี่ยยังฟูเลย
อุ้ยมันขึ้นปุดปุดปุดเลยอะ
ใช่เลยทอดให้หนังมันเซ็ตตัวแล้วก็จะออกมาได้เป็นแบบนี้เลยครับ
เหลืองทองทองอำพัน